สวัสดีตอนค่ำๆเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกับหนุ่มอีสานหมอๆแม่ๆคือเก่า มื้อนี้วันที่สิบสี่ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มพาพี่น้องมาจอบเบิ่งเห็ดคือเก่า เวลาหกโมงยี่สิบเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเว้นกว่าหมู่ มาติดตามรับชมหนุ่มๆจ้ามานำกันสี่คน มีอ้ายอีสานวินเทจอ้ายหนุ่มแล้วก็เอื้อยแม่นก แล้วก็หนุ่ม ไปลุ้นนำกันจ้า โอ้ย เก็บเห็ดกับป้าเก่าป้าบ้านหนุ่ม อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเด้อจ้า ไปลุ้นนำกันจ้า มื้อนี้เฮามาแบบมานำฮอยเก่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กลางเว็น กลางเว็นมาหลายคนแล้ว แล้วก็เพิ่นก็ได้เมือ บัดนี้เฮามานำฮอยเก่าเพิ่น มาลุ้นนำหนุ่มว่าสิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ เส้นเก่าแบบคนกลางเว็นมาเลย ลุ้นนำกันจ้า จ้า นี่พี่น้องพอแล้ว หัวมันแตก โอ้ยกระตาขวม หนุ่มก็ได้กัน อุ้ยงามแท้ ฮอยเก่าพี่น้อง กลางเว้นเพิ่นมาเพิ่นก็สิอาจสิบ่เห็นเนาะ
ไก่สนิทก้อน
เอาจักเห็นไว้ได้หกซ้ำ เด้มาเบิ่งกันน่ะ
นั่น
มันเป็นแนว เอามันคือเป็นแนวนี่เป็นตะลิตนแท้หั่น
คืออะไรที่นี่
สองดอกมันบ่อยู่นี่
เนี่ย
ตะลิตนแท้เห็ดแรงพี่น้อง แต่ว่าแซ่บแท้ๆดิ สิเว้าสู่ฟัง ไปเอาอีกดอกหนึ่ง
นั่นตอนนั้นไม่ได้อยากหัว
ใช่ <laughs> เป็นตาอย่างหัวมองเลย โอ้ พี่น้องเอ้ยเห็ดแรง ตาลิตนแถว่า ไง โอ้ ดอกบ่งามดอกหางแซ่บ อืม
ทำใบไม้บ้าง เออที่เขียวบางรุ่นเปิดโหลด
เนาะ คือตาดีแถวะ แต่ว่ากันนี่เนาะพี่น้อง
มันก็ดอกเห็ดเป็นหนองบ้งดี
ดอกเห็ดแตกไหม มันแม่นเห็ดไข่บ่เลย
ๆนะ แต่จับมันแข็งแน่นเลย
โอ้มันคือแตกฮะ นี่พี่น้องแตกแตก
มีว่าไอ้
เอานั่นดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งอยู่นี่
นั่นดอกนี่
เอา
ปลาเห็ดเปียก
เนาะ เขาต้องใส่ระบบ ระบบเคลียร์ พี่น้อง อุ้ยลูกปีนี่ดอกหนึ่ง
เฮ้ย
เนี่ย
เอาไม่เหยียบเลย
อุ้ยมันบูขึ้นเนาะ
อืม ก็พี่ตัวแถวนี้ป่ะเขาไปในก็นี่ก็เป็นป้าที่เขาเขา
อืมพี่น้องเฮาเฮานำห้อยเข้าที่เข้ามากลางเว้น เขาก็ได้เอาใส่ดอกหนึ่งอยู่หม่องนี้ โอ้คุณ หัวแตกหัวแตก
มันเบิ้งมันก็คือดอกเห็ดเลยมือนี่มันเป็นใบไม้ปนกันมาหันมันสิติดตาน้อยหนึงเท่านั้นเขาก็ต้องยางไปซ่องเบิ้ง อยู่นี่สามดอกนี่นุ่มเอาอยู่นี่
อืม
ดอกจุ่มๆบาดมันเป็นมันเป็นบ่คือเห็ดนะเขาซ่องไปบ่ขาวคือเคยเป็น
เที่ยขึ้น อืม พุ่นดอกหนึ่งสองดอกสามดอกอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
นี่สองดอกอยู่นำกันนั่นดอก
นี่สอง
เดียว
ใส่สาม
แต่นี่ดิหนึ่งสองอยู่นำกันนั่น
หนึ่งสองใส่สาม
นี่สองดอกอยู่นี่
โอ้ โอ้ พี่น้อง
เห็ดแฝด โอ้ยถ้าหาซ้ำในซ้ำหนึ่งบ่เห็นแล้วเห็ดแบบนี้
อืม
ย่างเขาต้องย่างเบิ่งได้พักเดียว
อุ้ยนี่ดอกสิ
นี่
ดอกน้อย อุ้ยเห็ดแฝด เป็นตะหักแท้ นะพี่น้องยิ้ม
นี่ทางว่าตัว นี่ดอกนุ่มๆมาแล้วจะพาไปนี่ละกลางโค่น
เดี๋ยวนุ่มเอาดอกหน่อยนี่
โค่น ไม่นกจะต้องเห็นเห็นจักดอกหรอมัน มันอยู่จังไหนมันอยู่แบบสี่วะ
โอ้ จุบงุบจุบงิบอยู่แท้
ดอกแบบสี่ความมากก็เป็นบ่เห็น เออมีเห็ดแบบสีแดงมันต้องย่าง
เป็นหยัง
เออไปนี่ละ
พี่น้อง ดอกแตกๆ
ที่ห้างไป ทางเจ้าทางออกไปถนนออกไปทางทางมองเขา นี่ดอกหนึ่ง
เอา
หาแบบได้ด้วย
ใส่อีก
นี่
โอ้
อันก็บ่ฮู้เอาได้หรือบ่ได้
<coughs> ได้ เอาได้หมด
ซองผักอีหลีที่ซองปานซองไก่ปาน
นี่ พี่น้อง เหี่ยวแต่ว่าก็เอาได้
แม่น จะหาทางหรือบ่
รู้อยู่เนี่ย คือเห็ดละโงกแท้
เดี๋ยว
เห็ดละโงกบ่
เกิดอยู่มันบ่หลาย
เห็ดไข่พี่น้อง หนุ่มว่ามันเห็ดละโงก
ละโงกสิอยู่ป่าให้ละโงกพุ่นละเว้ย ปลาเกินก็บ่มาเกินน้ำมูนี่ดอกเว้ย
จากแล้วมันคือคือเห็ดละโงกแท้นี่
บางดอกก็ ก็โผล่ขึ้นมาคือเห็ดปวกนี่นะติดดินแปลกอยู่ นี่
อุ้ย เออหมาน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 บ่มีดอกบ่แตกมื้อนี้
อย่าว่าเถอะเว้ย เฮ็ดหน้านี่สิได้เคลียร์อยู่บ่เย็น
เคลียร์แล้วเนาะมันอยู่ใบไม้ โอ้ห่วย
มีนกใส่ทาง
โอ้ ดอกนี่คืองามแท้ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ใหญ่ แต่ว่าแตก พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งขามัน
ไม่แข้ง
ปูด พูดอะ โอ้
อันที่เขาเอามันดอกดอกของโทษนี้
ตั้งเที่
ว้าว ดอกนี้งามมาก
เออเออเออ
เออ โอ้ ดอกนี้สวยเกินบรรยายเลย
นี่ดอกเดียว
ขอถ่ายรูปงามๆหน่อย มาพี่น้องเก็บ โอ้ย หัวแตก เบิ่งความหัวแตกเบิ่งแหน่ จะสิแตกโพดจนว่าเป็นหมวกมั้ง เนี่ย บักบานใหญ่หนึ่ง
น่ะเอาจังซั่นตัว
ว้าว แตกก็สิแตกโพด
อ้ายมาจะมาละอ้ายมันยังมาหามันวานพวกนั้นมา
อ๋อ
มาตัวนี้ได้ยินเสียงเขาเขามาเลย อ้อมซ่องซ้ายซ่องหัวอยู่ข้างหลังนะ
อุ้ย ดอกนี้บานเพอเวอร์เลย
เคยเห็นเขาแย่งพระว่าเขาแย่งพระอัน นี่ไหม พวกเสี้ยนพระเขาเบิ้งเหมือนนั่นเขาก็เฮ็ดแบบไปเลยเย็น
โอ้ พี่น้อง
แย่งซ้ายแย่งขวาจังซั่นมันสิเห็น แสดงว่าเขาบอกเขามาข้างในนู่นเขาเห็นดอกบานนี่พวกเขาก็เลย
เนี่ยเขาก็ขึ้น
นี่แหละมันมาอันนี้แน่นะมาเฮ็ดน้อยก็มันกำลังสอดก็มีวัน
เออมันไปท่าชีดอกอันนี้สิว่า
เออ <laughs> มันสิว่าพ่ออยู่
เอาว่าอะไร เจ้า
มาพี่น้องมาย่างลัดเลาะนำกัน หายากหลายมื้อนี่
อืม
แล้ง
ผมบ่คือเห็ด
แล้วก็มันก็มันก็หายากไปแน่
มันหลายไปซื้อยาสูบมันก็ใส่วะ ไปสูบยาบ่ แม่น
บ่มีดอกบ่แตกเลยพี่น้องแตกสู่ดอกเอ้า
ห่วย
แตกก็เอา
บ่ถ้าเจ้าบ่สูบก็สิถามหาผู้สูบยากันยุง
เจ้าต้องตะโอ้ยแหงดอกหมูลูอยู่
ดุดบินขึ้นมา
มีอีกบ่
อืมขาวๆให้ไปขี่นก แสดงว่าเห็ดกำลังสิเกิดอีก เออว่ามันเกิดขึ้นมาไหมก็มีแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเกิดขึ้นมาแล้วมันสิได้ใหญ่บ่มันสิเหี่ยวนี่ มันหนาวแม่นมาพ่อหนาวขอยามันพ่อไม่ให้ เห็ดมันบ่ทนหนาวปานใดดิ มันหนาวแล้วมันมันแห้งแล้ว แม่น
เออ
นี่นี่ดอกบาน
อุ้ยมีดอกบานด้วย
มันหาแต่ละเดียวหาโตก็หาแบบเฮ็ดนาเฮ็ดหลายๆนะมันหามาเห็นมันต้องคอยก็ยังว่า คือเทียนพระเขาเบิ่งพระนี่ไม่อาย นั่นน่ะ
โอ้
คอยพลิกคอยเบิ่งอยู่หั่นมันเป็นแบบเย็น
โหมื้อนี่หายากแต่ว่าหนุ่มก็สิพาพี่น้องหา
เฮ็ดมันบ่เหลื่อม
อืมอุ้ยลูกปีมันมีสองดอก
มันบ่เหลื่อมมันเที่ยงด้วย แน่
นี่เด้อพี่น้อง
เกิดที่สี่หาดอกอยู่ข้างคอนนี่นี่เบา
บ่ขวานอยู่หั่นบ่
แม่น บ่มีมื้อ
บ่มีแล้วเอาหมดละ
เฮ็ดแบบอะไรบ้าน นู่นๆดอกหนึงบ้าน
อุ้ยบ่ ไปเอาอีกพี่น้อง มาเบิ่งน้ำนุ่ม สิพาย่างน้ำปลา สิพาเบิ่งปลาเด้อบาด ไปอู้อยู่ใต้ใบไม้ เราต้องเห็นเราต้องตาดีๆดิ พี่น้องเบิ่งติล่ะใบไม้
ว่าอย่างไรมันก็มาไว้
ผุ่นใบไม้ มันก็คงหายากเนาะ
เอ้ย เพื่อนของฉันเด็กก็ไม่ได้กู
มันก็มา
มาสีแม่มึง
ว่านี่ไม่ให้เพิงนี่ เอาพุ่นตัวไหนคาบมันได้ผุนพุ่นน่ะ
เอา เอา
เปลือกมัน
ผู้ใดเฮ็ดมัน
ตามไปให้ไข่มันแล้วเห็นเนาะ
อืม
มันก็ไปคาบไปไกล
มันเป็นหยัง
นี่ย่างตะขา
เอาข้างขาแม่เหรอ
พี่น่ะเฟื่องหนึ่งบานมามันอยู่พี่
บานพุ่นน่ะเครื่องหนึ่ง
เอากระแตบ่
มันจะมาไกลใส่กระแตงกินอยู่บ่ฮึ
ตะขาก็เอาพี่น้อง
โอ้ยก็สิได้ป้นเลยแบบนี้สิ เอาเทใส่กันมันหมด
ดอกหนึ่งพี่น้อง
กัน
ดอกนี่ย่างมาไกลเติบ
แต่ว่าเห็นอันดอกล่าสุดแต่ไม่ได้เห็นจะเครือเลยเย็น
ใครจะรู้ว่ามันหายากมาก
ข้อยสิเว้าอันนี้ก็ฟังจะเปียกข้อย
เอาบอกให้วางสั่นบอกนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
มันต้องสิไปหาซ้อนจิ้มมื้อนี้ เพราะว่าอยากมาโอ้
<laughs>
นี่เนาะ
มีแบบสั่นอยู่อ่ะ
เมียจะเข้าไปเบิ่งเด้อมันมีซ้อนจิ้ม
<laughs> ใจเย็น <laughs> จักดอก โอ้ งามงาม งามเต๊ะเต๊ะ ดอกเดียวแท้ตัว
เห็นดอกเดียวแล้วหาอีกขึ้นหาเห็น
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> หนุ่มหนุ่มยังว่าอายหนุ่มตัวขุมกิโล <laughs> เป็นสีลมลงโอ้ ดอกน้อยมันก็มีอยู่แม่ลุงปี
บ่
เมียน
ผู้เห็นเนี่ย
มันมันอยู่มุมเตี้ย ว้ายสองดอกคุณ ฉันก็ปัดมันทิ้งอ่ะ นี่วะ มันต้องอาศัยมุมเตี้ยตัวบางมุม มุมสูงบ่เห็น
ป้าหนาวปานใดมันก็สอดถึงงานมันก็เฮ็ดเนาะ
พี่น้องเบิ่งตีหนุ่มหาเห็ด ก็ม่วนอยู่แต่ว่ามันก็หายากนะ มันเริ่มยากแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้องดอกหนึ่ง แม่นบ่นี่โอ้แบบงาม บูที่เด่นขึ้นมานี่ อู้ ช่างสวยงามเหลือเกิน พูดอะ อุ้ยมันก็แห้งเนาะ มันแห้งเกือบเราบ่เห็นมัน เราต้องเคลียร์ใต้ใบไม้ดิ พ้อของงามว่าซั่นพี่น้อง สิพาไปเบิ่ง ของงามเป็นแนวใด ใส่มันเป็นแนวใดนั่นอีหยังว้าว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 เงางามอีหลีเงาอีหลีงาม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 อีหลีโอ้ให้กินซะเถอะนางงามของค่ำคืนนี้นะนี่นางงามของคืนนี่พี่น้องโอ้ต้องมีดอกเล็กดอกน้อยสิอุ้ยสองดอก
นี่โอ้ยห้อยเหยียบอยู่วะสองดอกที่นี่แดงธรรมชาติ
ไม่มีไผเหยียบดอกมันแตกเอง
มันไม่ยะ
เอาคือดีแท้ใส่ห่มใหม่พี่น้องแต่ว่าแตกแตกใส่ห่มหน่อยๆนี่แตกธรรมชาติ
มันจะดอกว่าหัน
แตกธรรมชาตินะเมื่อหันมีสองอยู่นี่สองเป็นสี่ดอกนี่เฮามาเบิ่ง
ดินมันแห้งหมด
เอาเอาได้เอาก็เอา
เฮ้ย
ป้าพี่น้องนุ่มสิผ้าออกป้าโอ้เฮ็ดมือนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเอาหมาลิตื่นเหมือนนี่เฮ็ดนมได้ซ้ำนี่หายากยากเฮ็ดเมนกไปส้มเฮ็ดเมนกบาน
บ่บ่มีพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดเมนกก็ได้ซ้ำนี่
ตีตน
คือแต่ลิตนแท้มือมือนี่เฮาพ่อซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมันก็บ่มีจ้าเก็บรถ
มันอำลาคลิปเห็ดบ่มีแล้ว
เออเฮ็ดบ่มีหรอมื้อหน้าจังมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาจอบซื่อๆคันบ่มามันก็นอนบ่หลับได้ปนอยู่ห้ามันออกใหม่คลิปหน้าจังพอกันใหม่เนาะจ้าคลิปนี้ขอบคุณค่ะ